ไม่น่ารักตรงไหน ให้เอาปากกามาวง เอาปากกามาวงเลย
สวัสดีค่ะทุกคนก็ใกล้จะถึงวันลอยกระทงแล้วนะคะ วันนี้ Wonder P ก็มีไอเดียการทำกระทงน่ารักน่ารักเก๋ๆแบบนี้มาฝากเช่นเคยค่ะ สำหรับกระทงปีนี้นะคะ Wonder P จะให้ชื่อว่าโลมาเริงร่าค่ะ น่าจะถูกใจเด็กๆหลายคนนะคะ สำหรับวิธีทำก็ง่ายมากๆเลยค่ะ เอาเป็นว่าเราไปชมวิธีทำกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ สิ่งที่เราจะต้องมีก็คือกล้วยหอมค่ะ ไม่ต้องใหญ่มากนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวกระทงมันจะรับน้ำหนักไม่ไหวนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะทำการหั่นนะคะ ตรงขั้วออกแบบนี้นะคะ ให้เราจินตนาการเป็นปากปลาโลมานะคะ ปากแหลมๆคล้ายๆปากนกนะคะ เป็นแบนนิดนึงนะคะ แบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะมาทำใช้เป็นมีดแกะสลักนะคะ แกะเป็นรอย แบบนี้ค่ะ เหมือนปากยิ้มนะคะ เหมือนปลาโลมายิ้มนะคะ จากนั้นก็จะทำเป็นตรงมุมปากนะคะ เป็นแก้มแบบนี้ค่ะ เราจะกรีดไม่ใหญ่มากนะคะ เพราะว่าทิ้งไว้สักพักหนึ่งมันก็จะเป็นรอยที่ชัดขึ้นมาเองนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ก็ทำมุมแก้มยิ้มนิดนึงค่ะ อ่า เหมือนอมอะไรไว้ในกระพุ้งแก้มนะคะ แบบนี้ จากนั้นค่ะเราจะมาทำตาค่ะ แล้วก็แกะให้เป็นวงรีนะคะ แนวนอน ประมาณนี้ ทำให้ตรงกันทั้งสองข้างเลยค่ะ ไม่ต้องแกะลึกมากนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันก็จะขึ้นรอยชัดของมันเองนะคะ หรือใครมีเม็ดงาก็สามารถใส่เป็นเม็ดงาเข้าไปได้นะคะ ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเอาให้มันชัดนิดนึง เสร็จแล้ว โอเคค่ะ ต่อไปเราจะมาทำครีบของปลาโลมานะคะ อันแรกเราก็จะวาดตามแนวโค้งลงมานิดนึงนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็จะวาด ให้มันเรียวแหลมลงมานะคะ แบบนี้ ไม่ต้องกรีดลึกมากค่ะ เอาแค่ ถึงเปลือก ให้ถึงเนื้อนิดนึงนะคะ ประมาณนี้ จากนั้นเราก็แงะขึ้นแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะได้ครีบเรามาหนึ่งข้างค่ะ อีกด้านหนึ่งเราก็จะทำเหมือนกันเลยค่ะ พยายามเล็งให้อยู่ในระดับเดียวกันนะคะ ใครไม่มีมีดแกะสลักก็สามารถใช้เป็น มีดปลายแหลมทั่วไปได้นะคะ อืม จะได้ประมาณนี้ค่ะ โอเค เสร็จแล้ว ต่อไปค่ะ เราก็จะมาทำ ในส่วนของ ครีบตรงปลายนะคะ เราก็จะใช้กล้วยอีกหนึ่งลูกค่ะ จะตัดครีบออกมาสองชิ้นนะคะ พยายามตัดด้านล่างนะคะ เพราะว่าด้านบนเราจะ เอาไว้ทำโลมาอีกตัวหนึ่งนะคะ เราก็จะตัดให้มันเป็นเหมือนครีบปลา เหมือนครีบ เอ่อ ด้านบนนะคะ คล้ายๆกัน แล้วเราก็จะใช้มือดัดให้มันแอ่นแบบนี้นะคะ อีกด้านหนึ่งก็ทำเหมือนกันเลยค่ะ แงะออกมา ก็ทำให้มันแอ่นเหมือนกันเลย เสร็จแล้วนะคะ เรามาตัดส่วนท้ายของกล้วยแบบนี้นะคะ ตัดให้ปลายมันเชิดขึ้นนะคะ ประมาณนี้ค่ะ จากนั้นเราก็จะเจาะเป็นเส้นยาวๆนะคะ เพื่อที่จะประกอบครีบเข้าไปแบบนี้ค่ะ เราจะเจาะทั้งสองฝั่งเลยนะคะ แบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วปลาโลมาของเรา แล้วก็พักไว้ก่อนนะคะ เราจะมาทำอีกหนึ่งตัว อีกหนึ่งตัวเราก็จะทำเหมือนกันเลยค่ะ ตัดตรงขั้วให้เป็นปลายแหลมค่ะ อันนี้จะไปเร็วเลยนะคะ เพราะว่ามันก็ทำเหมือนกันเลยค่ะ เหมือนกับตัวแรกเลย โอเค เราจะมาทำปลากันค่ะ ชึบ โอเคค่ะ เราทำแก้ม ทำตาค่ะ โอเค อีกด้านหนึ่งก็เหมือนกันเลย เสร็จแล้วค่ะ แล้วก็มาทำครีบค่ะ ทำเหมือนเดิมเลย จะไปเร็วเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะตัดกล้วยที่เหลือออกไปนะคะ ให้เหลือครึ่งหนึ่งแบบนี้นะคะ เราจะให้โลมาโผล่ขึ้นมาครึ่งตัวแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราไปประกอบกระทงกันค่ะ ให้เพื่อนๆนะคะ เตรียมกระทงเป็นฐานก้านกล้วย ทั่วไปก็ได้นะคะ หรือจะ ใช้เป็นฐานอย่างอื่นก็ได้เนาะ เอาเท่าที่เราหาได้นะคะ อันนี้จะเป็นฐานใบเตยนะคะ แล้วก็ใช้ไม้จิ้มฟันนะคะ วางระดับให้ได้ระดับนะคะ เพื่อนๆ ให้อยู่ ในระดับ ที่ มัน balance กันนะคะ ถ้าเกิดไม่แน่ใจก็ลองเอาไปลอยน้ำในกะละมังดูก่อนก็ได้นะคะ ว่าเอียงซ้ายหรือเอียงขวาหรือเปล่านะคะ แล้วเราก็วางตัวที่เหลือลงไปค่ะ กะระยะให้พอเหมาะนะคะ ก็ใช้ไม้จิ้มฟันเสียบไว้ค่ะ โอเค และในขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะใช้ดอกไม้มา ประดับตกแต่งนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้ไม้จิ้มฟันช่วย ยึดไว้นะคะ และพยายามปิดตรงรอยต่อเอาไว้นะคะ แบบนี้เลย จะใช้เป็นดอกอะไรก็ได้นะคะ เสร็จแล้วก็นำธูปเทียนมาปักได้เลยค่ะ กระทงของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ ท่านี้ขอแจ้งข่าวนิดนึงนะคะ ตอนนี้ Wonder P มีให้ติดตามได้สองช่องแล้วนะคะ ช่องนี้จะเป็นช่อง Wonder P นะคะ จะเป็นช่องงานฝีมือ อีกช่องหนึ่งก็จะเป็น ช่องที่สามารถเห็นหน้าค่าตากันได้นะคะ ก็ชื่อช่องว่า Wonder P Story นะคะ ก็ฝากเข้าไปกดติดตามกันด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ